ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ยอดเพชรเอกคว้าสี่ล้าน ยอดเพชรเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียน ชนะคะแนนจากกิจยุทธสุราชเอกฉันท์สามเสียง คว้าทุนการศึกษา สี่ ล้านไปครอง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในศึก พี เค State of Youth ณ เวทีมวยอ้อมน้อย ยินดีกับน้องผู้ชนะ และเป็นกำลังใจให้กับน้องที่แพ้ด้วยนะครับ เก่งทั้งคู่ พี่เขาเร็วจริง เพชรศิลาวอุลชาเปิดใจหลังแพ้คะแนนเพชรสมหมายสอสมหมายในศึกยูมวย เมื่อคืนก่อนที่ผ่านมาว่า ตอนแรกได้เปรียบอยู่ แต่เดินไปเข้าทางเขา เหนื่อยด้วยตื่นเต้น เพราะเป็นรายการใหญ่ พี่เขาเร็ว ยอมรับว่ายกสามรับมากเกินไป ออกอาวุธไม่ทัน พี่เขากระโดดเข้ามา โดยรวมยังไม่พอใจในผลงานของตัวเอง ต้องกลับไปปรับปรุงอีกเยอะเลยครับ ขอโทษเสี่ยฟิล ขอโทษอาจารย์พรและทุกคนด้วยครับ โยธินโดนสอย สิบเจ็ด เข็ม หลังจากที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนรณชัยตอรามินทาลงมาแบบไม่เอกฉันท์สองต่อหนึ่งเสียง โยธิน เอฟ เอ Group โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ แฟนคลับทั่วประเทศ เป็นไฟท์ที่เสียใจมากกับการชกมวย เสียดายอัดฉีดมาก แพ้ก็คือแพ้ครับ ยินดีกับน้องรณชัยด้วยครับ ครั้งหน้าสู้ใหม่ หัวใจต้องมาก่อน หลังจบการแข่งขันเจ้าตัวมีแผลแตกต้องให้แพทย์สนามเย็บถึง สิบเจ็ด เข็ม ขอให้แผลหายไวๆครับ ภาคสองชอบใคร คู่เอกศึกเพชรยินดี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เป็นการรีแมตช์ภาคสองระหว่างแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าปะทะดินเนื้อทองสจโอเล่ยโสธร ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ โดยไฟแรกดินเนื้อทองเอาชนะมาได้ ไฟนี้แพรวพราวเตรียมตัวมาอย่างดี เตรียมปิดบัญชีแค้นเอาคืนทบต้นทบดอก แฟนมวยห้ามพลาด เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า และช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน